สวัสดีค่ะ Welcome back to SANOOK WITH NOOCH วันนี้นะคะพี่น้องดิฉันอยู่ที่ Hartsfield Jackson Airport Atlanta Georgia นะคะกำลังจะกลับไปแอริโซนา เครื่องจะขึ้นอีกประมาณ1ชั่วโมงดิฉันมีเวลาก็เลย จะพาท่านมาชมพิพิธภัณฑ์ของ Dr. Martin Lutherking Jr. นะคะ Dr. Martin Lutherking Jr. เนี่ย คือเด็กคนนี้ค่ะข้างบนที่เห็นรูปนี้นะคะ และก็นี่ตอนที่ท่านรับปริญญานะคะ Dr. Martin Lutherking Jr. นี่เป็นไอคอนของดิฉันเลยนะคะดิฉันชอบท่านมาก คือ admire ในความกล้าหาญของคนคนหนึ่งนะคะเป็นคนที่ บุกเบิกนะคะอันนี้ ท่านนะคะ อันนี้ท่านตอนหาเสียงบุกเบิกที่จะให้ คนสิทธิของคนอเมริกัน ทั้งคนผิวดำและคนผิวขาวมีเท่าเทียบกันซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะคะพี่น้อง คนผิวขาวเนี่ยจะมีสิทธิมากกว่าคนผิวดำแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเพราะท่านเป็นต้นกำเนิดความคิดที่ว่า สิทธิเสรีภาพของคนเนี่ยมันน่าจะเท่ากันไม่น่าจะแบ่งแยกว่าชนชั้นไหนนะคะถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็เหมือนสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ท่านปลดปล่อย ทาสนะคะซึ่งเป็นผลดีกับ ประชาชนชาวไทยของเรานะคะ ดิฉันจะพาเยี่ยมชมว่าพิพิธภัณฑ์อันนี้ในสนามบินนี้มีอะไรบ้างนะคะพี่น้องเพื่อเป็น อุทาหรณ์และการศึกษาสำหรับเด็กรุ่นหลังจะได้รู้ประวัติของ อเมริกาในด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นประวัติของ ชนชั้นผิวสีของอเมริกันที่ เรียกร้องความเท่าเทียมจนทุกวันนี้นะคะจนได้มาทุกวันนี้นะคะ ท่านเป็นคนที่น่าภาคภูมิใจ ทั้งของคนสีผิวนะคะและทั้งคนทั่วโลกเลยนะคะ Dr. Martin Lutherking Jr. นะคะนี่นะคะประวัติของ Dr. Martin Lutherking นะคะซึ่งเป็นคนสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกานะคะท่านเป็นคน ต่อสู้ เพื่อสิทธิของคนผิวดำในอเมริกันสมัย ที่คนผิวดำเป็นชนชั้น ที่ ด้อยกว่าคนผิวขาวสมัยก่อนนะคะ เนี่ยเป็นบ้านของท่านนะคะ Dr. Martin Lutherking เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากนะพี่น้องท่านสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ตอนที่ ยังไม่จบจาก high school นะคะอันนี้ภาพอันนี้เป็น ภาพท่านกับพี่สาวของท่านที่จบปริญญานะคะอันนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่ ของท่านแล้วก็ตัวท่านนะคะ Dr. Luther King ก็คงจะเป็นท่านนี้นะคะ ก็ picture ก็เหมือนนั่นท่านตอนเด็กๆนะคะ นี่ก็ภาพกับครอบครัวของท่านนะคะ สมัยก่อน จะเห็นได้ว่าดรคิงเนี่ย อันนี้ภรรยาของท่านนะคะ เมื่อหลาย ปีผ่านมาหลังจากท่านเสียชีวิตจากการassassinate ก็คือมีคนลอบยิงท่านนะคะ ที่หน้าบ้านของท่านเองนะคะ ทุกคนอ่านข่าวแล้วก็ตกอกตกใจนะคะ เพราะว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ ตอนนั้นลูกๆท่านก็ยังเล็กอยู่นะคะ มาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ของท่านนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นสูทที่ท่านใช้ อันนี้ท่านมีบทบาทสำคัญมากกับเรื่องการเมืองนะคะ นี่เป็น Legacy of a Dream Dr. Martin Luther King มี บทบาทในการปลุกระดมให้ คน ผิวสีในอเมริกาเนี่ยขึ้นมา ร้องขอความเป็นธรรมนะคะ อันนั้นลูกของท่านตอนท่านแต่งงานนะคะ เป็นคนที่ฉลาดมากแล้วก็display กีฬา ที่ท่านชอบ ก็จะมี เครื่องใช้ส่วนตัวของท่านนะคะ ท่านเป็นคนที่คล้ายๆว่าเป็นคนที่พูดเก่ง นะคะ ท่านได้เหรียญ medal หลายเหรียญทีเดียวแหละค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นชุดครุยของท่านนะคะ display ให้ดูหมดเลยนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนที่เป็นสมัยที่อเมริกายุคแรก ๆ ที่มีคนผิวดำเป็นทาสเนี่ยนะคะ เขาแบ่งแยกนะพี่น้องแบ่งแยกเลยว่า ถ้าเข้าไปใน ห้องอาหารเนี่ย บางครั้งเขาจะบอกเลยว่า ร้านอาหารนี่ไม่เสิร์ฟคน ผิวสีนะคะ หรือผิวดำและถ้าเสิร์ฟก็ให้ไปนั่งมีที่จัดที่นั่งให้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ มี ถ้าเข้าห้องน้ำก็จะเป็น color men แล้วก็จะเป็น color woman ก็แยก แล้วทีนี้ก็จะมีsign เลยนะคะ ตรงหน้าตึกเลยนะคะ white only lady restroom ถ้าท่านเข้าไปเนี่ย ถ้าท่านไม่ใช่คนผิวขาวอะนะคะ เข้าไม่ได้นะคะ ซึ่งนั่นเป็นต้นเหตุที่ให้ดร มาร์ตินลูเทอร์คิงเรียกร้องสิทธิมนุษยชนให้เท่าเทียมกัน เท่าเทียมกับคนผิวขาวนะคะ นั่นเป็นบ้านของท่านนะคะ แล้วก็มีหนังสือ ออกมาหลายเล่มนะคะท่านก็เขียนหนังสือขึ้นมาหลายเล่มน่าอ่านดิฉันยังไม่เคยอ่านนะคะสักวันใดวันหนึ่งก็จะมีโอกาสอ่านหนังสือของท่าน เป็นผู้ชายผิวดำคนแรก ที่บุกเบิกความเทียบเท่าสิทธิมนุษยชนในอเมริกาในอเมริกันสังคมอเมริกันนะคะ ประวัติของท่านน่าสนใจน่าสนใจมากและท่านก็สละชีวิตคือท่านถูกลอบยิงนะคะลอบสังหารนะคะหน้าบ้านของตัวเองนะคะซึ่ง ทำให้เกิดความเคลื่อนไหวมากมายเกี่ยวกับ กลุ่มชนผิวดำ จนได้สิทธิเท่าเทียมกับคนผิวขาวทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ ทางวันหยุดราชการถือว่าท่านเป็นไอคอนคนหนึ่งและ วันตายของท่าน ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของ holiday ของอเมริกาของเรานะคะพี่น้อง มีคำนิยามคำหนึ่งนะคะ ที่เขียนไว้นะคะ Segregation is the Negro burden and America's shame นะคะแล้วก็มาร์ตินลูเทอร์คิงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็หมายถึงว่าการ separate ของคนผิวดำคนนิโกรนี่นะคะ จากคนผิวขาวนะคะเป็นสิ่งที่น่าอับอายของ คนอเมริกันอันนี้จริงๆนะคะพี่น้อง Dr. King born in 1929 to 1968 นะคะ Standing Museum นะคะอยู่ข้าง Interfaith Chapel นะคะ Worship นะคะ ท่านจะเห็นว่า ถ้าท่านลงเครื่องจาก Terminal E แล้วท่านก็จะไปรับกระเป๋าก็จะผ่านเลยนะคะเป็นอยู่ทางผ่านเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาแจ็คสัน Hartsfield Airport Hartsfield Airport Jackson ที่แอตแลนตาจอร์เจียอย่าลืมแวะมาดูนะคะพิพิธภัณฑ์อันนี้น่าสนใจมากค่ะ